เคาะวันแล้ว สิ้นเดือนนี้ปลดล็อกใบกระท่อม ปลูกซื้อขาย-เคี้ยวกิน ไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไป เพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดออกมาโพสต์ข้อความระบุ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่พ.ศ. 2564 มีการแก้ไขถอดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดประเภท 5 คือพืชกระท่อมจะไม่เป็นยาเสพติดตามกฎหมายอีกต่อไป พระราชบัญญัติฉบับนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 และจะมีผลเริ่มบังคับใช้ในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงให้ตรงกันไม่เกิดความสับสนและเข้าใจผิดในสังคมสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจึงขอชี้แจงว่านับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2564 พี่น้องประชาชนสามารถที่จะปลูกบริโภคกระท่อมตามวิถีชาวบ้านจะนำมาเคี้ยวนำมาต้มน้ำดื่มโดยไม่ผสมสารเสพติดอื่นใดหรือจะซื้อขายใบกระท่อมภายในประเทศก็สามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปส่วนที่มีร่างพระราชบัญญัติพืชกระท่อม พ.ศ. 2564 ขณะนี้ได้ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพืชกระท่อมได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาขณะนี้กำลังเตรียมส่งให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรบรรจุวาระประชุมเข้าสภาต่อไปในเนื้อหาสาระสำคัญของพระราชบัญญัติพืชกระท่อมฉบับนี้หลักการก็ยังให้มีการปลูกซื้อขายบริโภคพืชกระท่อมภายในประเทศได้โดยเสรียกเว้นการนำไปใช้ในทางที่ผิดของเด็กและเยาวชนเช่นเอาไปผสมยาเสพติดที่เรียกกันว่า4คูณร้อยเป็นต้นและการซื้อขายนำเข้าส่งออกต่างประเทศในเชิงอุตสาหกรรมต้องขออนุญาตก่อนเพื่อไม่ให้สินค้าราคาตกและล้นตลาดจนเกินไป